วันนี้ครับเปลี่ยนแขนย้อยสำหรับคนเพิ่งเริ่มครับ วันนี้เราจะมารู้กันนะครับ ว่าจะทำยังไงให้แขนของเรากระชับครับ เรามาเริ่มกันที่ท่าที่ 1 ครับง่ายๆครับ วนแขนไปด้านหลังครับ 10 ครั้งสลับกับวนมาด้านหน้า 10 ครั้งครับทำอย่างนี้ 3 เซตครับ ระหว่างเซตพัก 30 ถึง 60 วินาทีครับ อย่าไปเกร็งหัวไหล่นะครับ หมุนสบายๆครับทำไปเรื่อยๆครับ ท่าที่ 2 ครับกางแขนออกไปด้านข้างครับ แล้วบีบมาด้านหน้าครับ 20 ครั้ง 3 เซต ระหว่างเซตพัก 30-60 วินาทีครับ แล้วก็ท่าที่ 3 ครับกางขึ้นไปแล้วบีบแขนลงมาครับทำเท่ากันครับ อันนี้ให้สนใจที่กล้ามเนื้อใต้แขนให้ดีนะครับ ท่าที่ 4 ครับ พับศอกมาด้านข้างครับ แล้วก็บีบแขนลงมาอย่างในวิดีโอเลยนะครับทำแบบนี้ครับ เน้นใต้แขนเยอะๆนะครับ ออกแรงไว้ครับ จะทำให้กระชับขึ้นครับ ท่าที่ 5 ครับ ยืดแขนบีบศอกแนบลำตัวนะครับ แล้วพับแขนขึ้นครับ ให้สนใจหน้าแขนของเรานะครับ เกร็งเอาไว้ครับทำอย่างนี้ 20 ครั้ง 3 เซตเช่นเดียวกันครับ พักได้ครับ 30-60 วินาทีครับ ท่าที่ 6 ครับ ให้ดันก้นไปด้านหลังครับ ย่อเข่าหลังตรงนะครับ ยืดแขนลงไปด้านล่างครับ แล้วดึงศอกไปด้านหลังครับทำอย่างนี้ 20 ครั้ง 3 เซตเช่นเดียวกันครับ สนใจที่ปีกของเรานะครับสะบักด้านหลังครับ แล้วบีบเข้าไปครับ ท่าที่ 7 ครับ ดันก้นไปด้านหลังเช่นเดิมนะครับ ย่อเข่าครับ ดึงศอกไปด้านหลังครับ จากนั้นครับผลักแขนขึ้นอย่างในวิดีโอเลยครับ 20 ครั้ง 3 เซตครับทำทั้งสองข้างนะครับ ขวาและซ้ายนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ มาเริ่มกันดีกว่าครับ